Morning ค่ะทุกคนตอนนี้มาอยู่กับช่องบอล Channel อีกแล้วนะคะ
บอล Channel
เอาละค่ะทุกคนค่ะตอนนี้คือหน้าสดมากนะคะเพราะว่ามีความแบบว่าเพิ่งตื่นวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะน้องมะลิขาดโรงเรียนอีกแล้ว ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าปากทำไมซีดจังแล้วก็ ทำไมต้องแบบว่าใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้นะคะอันที่จริงแล้วกูตอแหลกูตื่นแล้วแล้วกูก็ไปซื้อของแล้วเรียบร้อยไปซื้อแบบพวกแบบนั่นนู่นนี่มาเลยเรียบร้อยวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปซื้อ iPad กันนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าบอลจะเอา iPad รุ่นอะไรหรือว่าไงบอลคิดว่ามันจำเป็นต้องได้ใส่อะไรขนาดนั้นบอลคิดว่าบ่ได้จำเป็นดอกแต่ว่าบอลอยากได้เพราะว่าบอลอยากได้นี่นะคือตัดสินใจนานมากกว่าสิซื้อของชิ้นหนึ่งที่มันราคาแบบก็ตัดสินใจโดนอยู่ได้สูงว่ากูตัดสินใจปึ๊บปั๊บเด้แต่ว่าจะซื้อจริงๆอ่ะคิดอยู่ประมาณ2 วัน2 วันก่อนนะว่าสิซื้อเพราะว่าที่จริงอ่ะบ่มีความคิดว่าอยากซื้อเด้ก่อนหน้านั้นนะบ่มีแต่ว่าโดน ความคิดก่อนความคิดก่อนหน้านั้นที่โดนๆน่ะคือมีความคิดว่าอยากจะซื้อนะคะเพราะว่าซื้อมาแบบ ตัดคลิปอีหยังจั่งซั้นจั่งซี้นะซึ่งถามว่ามันจำเป็นหลายบ่มันก็บ่ได้จำเป็นแต่ว่ามันแบบสนอง need เจ้าของคิดซะว่าเป็นของขวัญปีใหม่ก็แล้วกันนะคะทุกคนค่ะโอเคเดี๋ยวน้องบริสิพาไปเบิ่งกันแล้วกันนะคะว่าการซื้อ iPad นี่สิเป็นจั่งใดอะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกต่างหากรีวิวนะคะสำหรับคนที่อยากซื้อนะคะโอเคไปก่อนบ๊ายบายอุ๊ยเหนียง
โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เราก็ถึงแล้วเรียบร้อยนี่เป็น feel รวยๆแบบว่าหยุดโรงเรียนมาสิมาซื้อ iPad
วันศุกร์
วันศุกร์นะคะตัวความปั๊มเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่า เราจะซื้อรุ่นอะไรอะไรยังไงนะคะแต่ว่าเขาก็มีรุ่นในใจเขาแล้วหรออันที่เห็นดำๆเนี่ยไม่ใช่นะคะตัวจริงเป็นคนขาวมากแต่ว่านี่มันเป็นแบบน้ำแสงอะไรด้วยแหละ
ไม่โดนแสง
มันโดนแสงโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวเรียกแก๊ปก่อนค่ะ ถึงแล้วนะคะตอนนี้กูเป็นอย่างจะแบบกูใส่แมสสีนี้ย้ำได้หนากูกึมย้ำนั่นเด้อสูอยากใส่แมสสีดำมาอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปก่อนนะคะอันนี้เป็นบริจาคโลหิตน้องโมลี่สนใจไหม
ตายไปโลก
น้องโมลี่บริจาคไม่ได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้บอลซื้อแล้วนะคะเรียบร้อยเดี๋ยวเช็ดนี่เรียบร้อยแล้ว iPad Pro อย่างเกาะ10 10 12.9 นะคะรุ่นที่หน้าจอใหญ่ที่สุดเหมือนโทรทัศน์ <laughs> นี่จอเดี๋ยวเราจะ นี่แล้วก็นี่ เพื่อนก็ซื้อเหมือนกัน iPad Air 4 เดี๋ยวเราจะมาเขาสิมาเห็นคลิปอยู่ก่อนว่า
รีวิวเอา
Air 4 กับ
โป
มันแตกต่างกันจังใดทุกคนค่ะของบอลเนี่ยมันจะเป็น 256 กิกของมึงก็200ไหมอันนี้ก็256 กิกเหมือนกันของบอลเนี่ยซื้อประกันด้วยแต่ของเพื่อนไม่ได้ซื้อประกัน
ไม่มีเงิน
ประกันนี่อย่างก็แล้วแต่ ทุกคนก็ไปหาข้อมูลเอาเองนะคะสำหรับผู้ใดที่แบบว่าอยากรู้ว่ามัน ราคาแบบอะไรยังไงประมาณไหนนะคะซึ่งแต่ละรุ่นราคามันก็ไม่เหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าผู้ใดไม่อยากฟุ่มเฟือยคือบอลนี่บอล เป็นคนฟุ่มเฟือยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวให้จะบอกบอลเป็นคนฟุ่มเฟือยนะคะก็เลยแบบว่าซื้อแบบ ซื้อแรงทุงเอา เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะเดี๋ยวเรารอดูว่าวันนี้ หลังจากซื้อ iPad เสร็จแล้วนี่ บอลซี กลับบ้าน หรือบอลซีอยู่นี่ต่อ
จะทันรถ
หรือว่าบอลซีจังไหนหรือว่าจะทันรถไหม
จะทันรถหรือไม่
เราต้องมารอดูนะคะเดี๋ยวตอนนี้ ขออนุญาตในการ ถ่ายรูปก่อนนะคะเพราะว่า เพื่อนเป็นช่างภาพของโรงเรียนน้องบลิง
ไล่ออกเราจากโรงเรียนใครจะเคลียร์
คือวันนี้วันศุกร์ค่ะวันนี้วันศุกร์แต่กูบเรียนค่ะ กูมาซื้อ iPad กูงงมาก แล้วคือแบบทุกคนแต่สำหรับบอลเอาจริงๆบอลว่ามันใหญ่เกินไปเนาะ
ก็มึงซื้อไปอะ
กูว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับบอลนะ11 นิ้วอ่ะกำลังพอดีแต่ว่าบอลซื้อ12ทุกคน แต่ว่ามันค่อยเห็นรายละเอียดชัดไงเวลาบอลแบบแต่งรูปบอลเป็นคนมักแต่งรูปแบบโป๊ะๆเด้มันจะเห็นรายละเอียดชัดอะไรแบบนั้นนะคะก็เลยเอา ซื้อไปนะคะอันนี้เพิ่งไปติดฟิล์มไฮโดรเจลอะไรมาก็ไม่รู้ติดไม่ค่อยเนียบเนาะ
500
แต่แพงแต่ว่าติดไม่ค่อยเนียบนี่ถ่ายรูป
เนี่ยค่ะ
ติดตามน้องโบลิ่งได้ที่เดี๋ยวเราเอาไอจีขึ้นให้
TikTok มี
ยาไหลยาไหล
เฟซ ขี่ข้างตัด
เจ็ดบอกเป็น นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป หนึ่งก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะว่าจะอะไรยังไงนะคะคลิปนี้เอาเป็น feel แบบ vlog ก็แล้วกันคลิปนี้เป็น feel แบบ vlog แบบหวานๆแบบปกตินะคะโอเคค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนะคะพาเพื่อนมาเอาวัน
แว่นสตาร์เรา
แวนอุ้ยตะวัน
ก็ไม่อยู่
ห้องซีนี่กูคือนี่ทวะกูคือขาวทวะ
ไปหา
มึงมีทิชชู่ไหม
มีกูเอา
กูว่ามี ทิชชู่มือสองก็ได้ทุกคนตอนนี้ เกือบกัดตีนไหมก็เลยต้องเอาแบบทิชชู่พันตีนก่อนแป๊บนึงโอ้เจ็บมากมึง โอ้ย โอ้ขี้ดังพูดได้เร็วนี่ <laughs> นะ แบ่งส่วนกันเลยแป๊บนึงเด้อทุกคนค่ะนี่ iPad เราอยู่นี่ หอบเบิร์ดมือสู่เคียงไงหลายลองเล่นแล้วค่ะเมื่อกี้รู้สึกว่ามันแบบ ไง <laughs> นี่การได้ YouTube แบบชิวๆด้วยนี่เพื่อนๆก็จะได้ดูเราแบบชิวๆนะคะดูตีนเรา เดี๋ยวว่าไม่เหมาะสมนะนี่คือเอาให้ดูว่ามันแบบ มันเกือบกัดตีนเนี่ยที่จริงมันต้องใส่ถุงเท้าแหละแต่ว่าน้องมะลิคิดว่าเกิบคู่นี้จะไม่กัดไงเพราะว่าใส่ตลอดนางไม่กัดแต่นางวันนี้นางทรยศนางหักหลัง
นางก็สวน
นางหักหลังฉันนางก็เลยแบบเอา ไอ้โซบ้าเอ้ยสิแม่สู ทุกคนมันอาจจะชิวๆหน่อยนะคะคลิปนี้ ชิวๆ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือ iPad ที่เราซื้อนะคะเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูก่อนคร่าวๆนะคะอันดับแรกก็จะมี เคสค่ะบอลซื้อมาอันนี้คือเคสของมันก็คือซื้ออยู่ที่ iStudio 7
พูดเพื่อน
Studio 7 อันนี้นะคะนี่เป็น iPad Pro 12.9 นิ้วนะคะซึ่ง256 กิกนี่แหละแล้วก็อันนี้เป็นเคสของมันแล้วว่ามันก็จะมีเคสที่ อันที่จริงแล้วเคสนี้1,700ค่ะอันที่จริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเคสแบบวางอีกก่อน อันที่จริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเคสแพงอะไรเบอร์นี้ก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่า มัน มี อันนี้690 บาทก็สามารถใส่ได้สำหรับผู้ใดที่ อยากใส่แบบราคาถูกๆก็ใช้ได้แล้วก็ Apple Pencil โอเค Apple Pencil ก็แค่นี้แหละป้า จะไปแล้วไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ
ใส่แม่
ยังไม่เรียกแก๊ปเลย เรียกแก๊ปให้หน่อยเดี๋ยวเอาตังค์ให้ก็ได้ Wish Clinic ไหม WISH ว่าจะอัดคลิป
กู ไม่มีแบงค์ร้อยจ่ายเงินสดได้ป่ะล่ะ
ไม่เดี๋ยวกูจ่ายเอง โอ้ยทุกคนห้องผีสิงด้วย
ลงไปก็จะเจอเจ้าของหอแบบเบิ่งเบิ่ง
หมกหน้า B W W I S H W I S H คืออะไร
เนี่ย
วิคลินิกอุ้ย2
คลินิก
กิโลเองเหรอ
เออ
เอาเลยไป
77 บาทนะคะ
ปิดไฟแล้ว เริ่มนี่คือบรรยากาศข้างนอกนะคะ บรรยากาศข้างนอก ของหอ บรรยากาศดีมากโบถ้าเป็นไปได้อยากอยู่หอนี่มึงว่าหอนี่ราคาจากบาท
มันเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ
รอ แบบเช่ารายเดือนใช่ไหม น่าจะ10,000 20,000ป่ะ
หมื่นขึ้นอยู่
อุ๊ยอันนี้ต่อ
อะไร
แตนเนี่ยมันไหม จากนั้นมันก็ไม่มาซุ แต่มึงไม่อยู่แล้วนี่
กูหนีแล้วกูย้ายออกแล้ว
ใครอยากดูรีวิว iPad Air แล้วก็ iPad Pro กดเลข1มานะคะ
แบบแอร์สี่เท่าไหร่ครับ
iPad Air 4 ค่ะ แล้วก็ iPad New Pro ว่ามันต่างกันยังไงที่จริงช่องอื่นเขาก็ลงกันไปหมดแล้วแหละแต่ว่าอันนี้เรามาซื้อเพราะว่า เรา
กระเดะ
เพิ่งอยากได้ไง เพิ่งอยากได้ก็เลยเพิ่งมาซื้อ
เป็นฟิล iPad คู่ กูเลย มึงว่าไผสิห่างก่อนกูจะหาตัวนี้ไง
กูมีประกันค่ะ <laughs> กูมีประกันค่ะ number one ค่ะ มัน มากับจะเฮาๆแน่นิดนึง
ชิต้าบ๊ายบาย
มันถึงไหนแล้วมึง
แล้วสิย่างไปใส่เอา โอ้
ฮะ
ตั้งว่ามีฮอตหนา
เออใกล้ละ
สูตรศึกษา
นี่ค่ะ
ถ่ายรูปบอถ่ายรูปแถวนี้
เออ
อีกแล้ว
ไม่ขี้เกียจมึงเดี๋ยวมึงจกอันนั้นมาอีกไม่ต้องถ่ายหรอก6 โมงเราก็จะไปขึ้นรถขึ้นเครื่อง เราก็จะขึ้นเครื่องแล้วเราก็จะกลับกรุบลันกุลแต่ว่าตอนนี้ จะไปหลีสูตรล่าโนหลอนกูล ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะคะทำไมแร่จังแร่มาก ตัวจริงก็ผิวแบบนี้แหละค่ะผิวแร่ๆเลย เห็นไหม number one number two number three number four number five อะไรก็ว่าไปค่ะ
เป็น TikTok มองแก๊ป
สีเขียวใช่ไหม รถรุ่นอะไรกูว่า
มิตซูบิชิไม่ใช่
โมเมนต์เอิ้นเก็บยำได้กระถือแต่รถคันบองงามเด้อสู
กูเคยได้รถเบนซ์คันรอบนึง
หรอ นั่งเบนซ์หรอกูไม่เคยได้เลยมึงกูเรียกแกประมาณ3 ล้าน 78 ล้านรอบนี่แหละ
แล้วก็เคยได้รถอ่ะรถที่มันเป็นเหมือนรถแข่งไหมที่เขาติดอย่างไม่รู้ข้างหน้าที่เป็นรถเป็นหลาย
เออ เชื่อป่ะว่าฉันเอิ้นแก๊ปมานี่กูบ่เคยได้รถอัน
ๆวาสนาบ่ดีบ่มีบุญ
อีหลี
มึงเอาเต้นเพลงนี้
กูว่าต้องรถคันนี้แน่ๆเลย
ไม่ใช่
มิตซูบิชิใช่ไหม
เออวะ7926
นี่แหละเห็นเนาะสีเขียวอีกแล้วสู
สีเขียวอีกรอบมือเศร้ากับสีเขียว
โอเคค่ะทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะเดี๋ยวน้องมะลิขอตัวลาก่อนขึ้นแก๊ปไปฉีดหน้าก่อนแล้วก็จะกลับบ้านแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
การตอนนี้นะคะคุณบอลลี่
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะโอเบน เราได้นั่งแก๊ปกลับบ้านนะคะ
ตกรถไปที่เรียบร้อย
เนื่องจากสาเหตุว่าตกรถไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยตกเครื่องตกเครื่อง
ตกเครื่องมา airport เช็คบิลไม่ทันเช็คอินไม่ทัน
ใช่ค่ะเช็คอินไม่ทันค่ะก็เลยได้นั่งแก๊ปกลับบ้านค่ะ ยาวไปค่ะ อ๋อนั่งกับพี่ตำรวจค่ะวันนี้
อุ้ย จากกิโลเหรอ
เดี๋ยวเราจะ กลับถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะเป็นแบบ pirate ก็นั่งแบบนี้ดีนะไม่ต้องกลัวเชื้อโรคด้วย
เออใช่ใช่ไม่เข้าไปพบเจอคนอื่นแบบ VIP เออโอเค
บนตอนรถแนมเห็นรถแบบ
นั่งบอกว่าสิว่าสิว่าเป็นอะไรฟังกูดังอยู่นะหันไป
ไกลนะ ไปแล้ว
แม่น
ไปแล้ว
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 บอลลี่บอลลี่รถ มึงกำลังสิหอดบขสไปสุด
ตอนแรกในใจว่าสินอนนี่แต่ว่าเราต้องมีภารกิจที่ต้องได้ไปทำต่อหลายๆอย่างนะคะก็เลย ต้องกลับ ต้องกลับยังไงก็ต้องกลับค่ะวันนี้ เพราะว่าจะได้ส่งคลิปให้พ่อใหญ่เอ็มเนาะเรื่องของเรื่องนะ แล้วก็เสื้อผ้าเสื้อแพรไม่ได้เตรียมมามึงถ้าสมมติกูเตรียมมากูก็สิบ่ปากดอก
สายชาร์จแบตก็ไม่มีนะคะ
ใช้ชาติใดก็บ่มี
คือแบบสายชาร์จ iPad ก็ใช้ไม่ได้ไหมคะใช้ iPad เพื่อน
กูงง
พอดี
ว่า
อุ้ย
นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านนะ